นะครับ เขาก็จะมาลุมกินกันนะครับ ก็ เราก็เหมือนกับว่าเรา ให้เขากินเป็นวิตามินเสริมเป็นผลไม้เสริมนะครับ มีรสชาติออกหวานๆมันๆหน่อยนึงนะครับ สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับนายกอไก่จากช่องเกษตรอินดี้วิถีพึ่งตนเองนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งนะครับนะครับ ประมาณ เจ็ดแปด โมงนะครับแปดโมงเช้าแล้วนะครับ ก็เริ่มได้มีแดดแล้วนะครับน่าจะเข้าสู่ ต้นหนาวจริงๆแล้วนะ วันนี้นะครับก็พอดี ได้ยินเสียงกลางคืนนะครับลูกลูกมอนไข่นะครับที่อยู่หน้าบ้านนะครับที่อยู่หน้าบ้าน หล่นลงมานะครับเสียงตุ๊บนะครับก็ เป็นผลที่เขาสุกนะครับสุกแล้วเขาหล่นลงมาจากต้นของเขานะครับครับต้นมอนไข่ต้นนี้นะครับปลูกไว้ตรงหน้าบ้านนะครับตรงนี้นะครับประมาณสิบปีแล้วนะครับก็ได้ลูกมาทุกปีนะครับแต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าจะลูกโตลูกใหญ่นะครับ สูงประมาณสัก หกเจ็ด เมตรนะครับต้นนี้นะครับ ก็ต้นลำต้นไม่ใหญ่มากนะครับก็ประมาณ อ่ามัน ปลูกไม่ได้ดูแลอะไรนะครับก็ปลูกไว้เป็นร่มเงานะครับแต่พอดี ลูกมันหล่นตรงหน้าบ้านนะครับก็ ลำต้นก็จะประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางก็น่าจะประมาณ สิบกว่าเซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับก็จะเก็บ เก็บไปให้ไก่ นะครับ ก็เละๆหน่อยครับแต่มีกลิ่นหอมนะครับ กลิ่นหอม ถ้าอยากกินก็คือเราต้องเด็ดก่อนที่มันจะหล่นลงมานะครับแล้วก็เอาไปบ่มสักวันสองวันนะครับให้เนื้อมันอ่อนแล้วก็เอามารับประทานได้นะครับ ต้นที่มันเกิดผมว่าผมจะเพาะ ไว้อยู่นะครับเมล็ด เพราะว่าอยู่ในเล้าไก่นี่มีแต่เม็ดตัวนี้นะครับเต็ม พื้นที่เลยนะครับ นี่นะครับลักษณะต้นของเขา ที่เกิดเองนะครับก็จะเป็นลักษณะ ออกจากเพิ่งออกจาก นี่นะครับจากเมล็ด โผล่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็ บางทีก็โดนตัดหญ้าตัดนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะเอาไปถอนไปใส่ถุงเพาะชำไว้ นะครับ เพื่อที่จะให้เขาเป็นต้น ไปปลูกต่อไปได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะเอาไปให้ไก่นะครับ ก็จะ ครับ เขาก็จะมารุมกินกันนะครับ ก็ เราก็เหมือนกับว่าเรา ให้เขากินเป็นวิตามินเสริมเป็นผลไม้เสริมนะครับ มีรสชาติออกหวานๆมันๆหน่อยนึงนะครับ ไก่ให้อาหารไปช่วงเช้าแล้วนะครับก็อันนี้เป็นเสริมๆให้เขาเฉยๆนะครับ ลูกมอนไข่นะครับลักษณะผลสุกนะครับก็จะมีสีเหลืองนะครับ สีเหลืองแล้วก็จะมีเนื้อนุ่มนะครับเนื้อนุ่มเหมือนแป้งเหมือน ลักษณะคล้ายๆมันเทศนะครับ ก็มันเทศที่เราเอาไปทำอ่าเป็นไปเผาหรือไปนึ่งอะไรประมาณเนี้ยนะครับเนื้อเขาจะเป็นสีเหลืองนะครับ ก็กินรสชาติก็คือจะมีความหวานนะครับ รสสัมผัสอย่างที่บอกนะครับก็คือเหมือนมันเทศ หรือเหมือนเหมือนไข่แดงเหมือนไข่แดงนะครับ ก็ รสสัมผัสนะครับแต่รสชาติก็คือออกหวานหวานมันๆ นะครับ อ่าบางคนเขาก็เอาไปกินนะครับกินแบบ อ่า กับข้าวเหนียวนะครับไม่ถึงกับหวานมากนะครับแล้วก็เหมือนกับคนแก่สมัยโบราณเขาก็เห็นเขาเอาไป ไปกินกับข้าวเหนียวนะครับผมก็เคยลองกินก็โอเคนะครับถ้าเรา เหมือนกับว่าเป็นผลไม้ที่แบบว่าให้น่าจะให้พลังงานพอสมควรนะครับ พอมีความมันๆหวานๆนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับหวานมากนะครับไม่หวานจัดนะครับหวานมันๆรสชาติกำลังดีนะครับแล้วก็มีความหอม ความหอมนะครับหอมละมุนนะครับไม่ถึงกับหอมแบบ จัดนะครับหอมแบบอพอดีพอดีนะครับ ก็ ทุกวันก็ บางทีก็จะให้ลูกชายนะครับเก็บไปให้ไก่นะครับเมื่อเช้านี้ก็เก็บไปมันเละแล้วนะครับก็คือจริงๆเราควรจะถ้าเราจะเก็บไว้รับประทานเนี่ยควรจะเก็บก่อนที่มันจะสุกแบบนี้นะครับสุกแบบจะหล่นคือมันนุ่มนะครับก็คือบีบไปมันจะนุ่มหมดแล้วเนี่ย นะครับ ลักษณะผลก็ถือว่าใหญ่มากนะครับนี่ ประมาณ น่าจะประมาณเกือบ ขีดหรือสองขีดนะครับลูกหนึ่ง นี่นะครับเนื้อเขาก็จะเหมือนเป็นมันเทศเลยนะครับ ปกติผมก็จะทานบ้างนะครับ แต่ถ้ามันลงมาตกลงมาแล้วก็จะไม่ค่อยทานนะครับเพราะว่ามันเละเกินไปนะครับ ก็เราควรที่จะกินแบบ พอดีพอดีนะครับ อันนี้ผมก็จะโยนให้ไก่นะครับนี่ลงมาให้ไก่แล้ว โยนให้ไก่เนาะ ปั๊บ แตกกระจายเลยนะครับไก่เขาก็จะเป็นการเพิ่มวิตามินให้ไก่นั่นเองนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็มาแนะนำเรื่องต้นมอนไข่หรือต้น ลูกท้อเซียนท้อนะครับเป็นผลไม้ที่ไม่ค่อยมีใครเขาปลูกกันนะครับแต่ก็มีติดบ้านไว้ก็เป็นผลไม้ที่ได้กินตามฤดูกาลนะครับก็ประมาณนี้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพามาดูผลไม้ ที่ ไม่คิดว่ามันจะโตเป็นลูกใหญ่นะครับ เมื่อก่อนเขาจะ ลูกเล็กๆนะครับ ลูกเล็กๆพออายุต้นเขามากแล้วก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่ได้กินทุกปีนะครับ แต่อาจจะ ไม่ค่อยมีการซื้อขายกันเท่าไหร่นะครับ ในพื้นที่ของผมนะครับใครไปใครมาก็ใครอยากกินก็เอาไปกินได้เลยนะครับ ก็เอาหล่นลงมาหรือก็จะเอาไปลูกก่อนที่มันจะหล่นลงมา ไปเก็บลูกก่อนที่มันจะหล่นลงมาก็ได้เหมือนกันนะครับเราก็จะมาบ่มไว้นะครับ สัก สองสามวันนะครับ ก่อนที่มันจะสุกนะครับ พอดีกิน มันจะถ้าหล่นลงมาแล้วก็คือจะแตกนะครับ แตกบางทีกระจายไปนะครับ ตามพื้นที่และเม็ดที่มันหล่นลงมาก็จะงอกนะครับ โดนความชื้นโดนฝนโดนอะไรเงี้ย มันก็จะงอกออกมานะครับ ผมก็จะพยายามปีนี้ว่าจะลองเพาะดูนะครับ จะเก็บมาเพาะใส่ถุงเพาะชำดู แล้วก็ใครต้องการก็ลอง ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไปทำภารกิจนอกบ้านต่อนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ ช่องเกษตรอินดี้วิถีพึ่งตนเองนะครับ โอเคครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ